สวัสดีครับผม อ่า ก็คุ้นเคยกับเสียงผมเนาะ อ่า วันนี้ครบรอบ หนึ่ง ปีนะฮะ หรือประมาณ เดือนนี้แหละที่ผมเริ่มทำช่อง White Cat Channel นะครับ อ่า วันนี้เรามาคุยกันนิดนึงว่า อ่า ผมเป็นใครมายังไง ทำไมทำช่องนี้ มีประสบการณ์การเล่นรถเยอะไหม ผมจะมาตอบคำถามในคลิปนี้ ทั้งหมดเลย เพื่อจะได้หายสงสัยกัน เพราะว่าบางครั้งก็มีการแชทส่วนตัวกันมาถามนะฮะว่า อ่า เนี่ยอยู่ดีๆ ไอ้ช่องเนี้ยมันก็โผล่ขึ้นมา เมื่อปีหนึ่ง เมื่อปีที่แล้ว แล้วคุณมีประสบการณ์การเล่นรถเยอะไหม อันนี้ผมจะมาตอบเลยนะว่า อันนี้คุยไม่นาน อันดับแรกหนึ่ง White Cat ทำไมช่องนี้ใช้ชื่อ White Cat คือ อ่า ผมเป็นหนึ่งในสมาชิกทีม White Cat นะครับ แต่ไม่ใช่หัวหน้าทีมนะฮะ ก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนด้วยกัน ที่เล่นรถด้วยกันนี่แหละครับ อ่า แล้วก็มีผลงานไหม อ่า ก็ถ้านับจากสมาชิกในทีมก็จะมีคุณนัท นะครับ ที่เคยสร้างชื่อด้วยการเป็นตัวแทนไปแข่ง ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เป็นตัวแทนคนไทยนะครับ ส่วนผมจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แล้วก็เพิ่งมาเป็นสมาชิกทีหลังนั่นเองนะฮะ ก็ผลงานผมมีอะไรบ้าง ก็จะมี อันนี้ปี สองพันสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ในการ อ่า Champ of the Champ ถ้าจำไม่ผิดไปแข่ง ก็คือ เก็บแต้มแล้วก็ไปแข่งงานใหญ่ เดือนธันวานี่แหละฮะ อ่า ถ้วยเงินนี้ได้มายังไง ถ้วยเงินนี้ผมได้มาตอน ผมไปแข่ง standard เอ้ยไม่ใช่ ผมไปแข่ง อ่า Japan Cup รุ่น Japan Cup ที่พิษณุโลก แต่รถที่ผมใช้เป็น Thundershot สีเงินตอนนั้นนะฮะ แล้วก็ ตอนนั้นแต่งรถไม่เป็น ก็จะแต่งแบบ standard ไป แต่ได้พี่เอที่เป็นหัวหน้าทีมนะฮะ ตอนนั้นไม่ได้เป็นสมาชิกทีมนะผมอะ แต่ว่าไปแข่งแบบ คือไปปรึกษาพี่เขาเนี่ยแหละ แล้วก็กลายเป็นว่าเอา standard รถสแต รถที่แต่ง standard เนี่ย ยัด Power Dash เพราะว่ารถผมหนัก ก็ไปแข่งได้ถ้วยมา ตอนนั้นมี สามร้อย กว่าคนมั้ง แล้วก็จะมีพวกคนเก่งๆทั้งนั้นเลย ทีมใหญ่ๆด้วย ไปแข่งด้วย มีทั้งของเชียงใหม่ของกรุงเทพนั่นแหละไปแข่งกัน แล้วผมก็ได้มา แล้วจากนั้นผ่านไปสักพัก ก็ผมก็ได้ถ้วยมาอีกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ อันนี้ก็เป็นที่หนึ่งนะครับ งานแอดมูนนะฮะ เป็นงานที่เปิดร้านครั้งแรก แล้วก็จัดงานครั้งแรก แล้วผมก็ได้มานะครับ อันนี้ผมได้มากวาดรางวัลมาสองถ้วยนะฮะ จะมีถ้วยนี้อีกถ้วยหนึ่ง ก็คือสนามแรกผมได้ที่หนึ่งกับที่สองเลย เพราะว่าเอารถไปแข่งสองคันนะครับ แต่อันนี้ถ้วย ถ้วยพวกนี้ผมเป็นสมาชิกในทีม White Cat แล้วนะฮะ อันนี้เป็นรางวัล วี ไอ พี นะฮะ คะแนนรวมทั้งหมดนะครับ ก็ถามว่าทำไมถ้วยน้อยจัง อันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่มีเวลาไปแข่ง นานๆจะไปแข่งที แล้วก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดแบบว่า อ่า ไปแข่งแล้วจะต้องได้ถ้วยตลอด ผมก็เป็นคนเล่นที่เล่นเอาสนุกสนุก รางวัลนี้ก็คือได้มั่งไม่ได้มั่งนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะแชมป์ขนาดนั้น อืม ก็มีฉายาที่ อ่า เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆแถว อันนี้ผมอยู่สุโขทัยนะ ก็จะชอบไปแข่งรถแถวพิษโลก พวกเพื่อนๆพี่ๆก็จะชอบแซวว่าปอรอชิง คำว่าปอรอชิงนี่มาจากไหน มาจากที่ว่า อ่า ผมชอบไปเข้ารอบชิงตลอดเลย อืม รอบชิงชนะเลิศอ่ะ เขาก็เลยเรียกปอรอชิงนะฮะ เพราะว่าอารมณ์แบบว่าชอบไปอยู่ในรอบชิงชนะเลิศแล้วใครแข่งด้วยก็ไม่ค่อยอยากแข่งด้วย เพราะว่าเหมือนแบบรถเขาแรงไปอ่ะ รถเขาแรงแล้วเขาจะชอบแบบกระเด็นรถหลุดอะไรเงี้ย คนไหนไม่หลุดก็ชนะผมไง คนไหนหลุดก็แพ้ผมเลย เพราะว่า เพราะว่ารถผมอ่ะไม่หลุด อ่ะ จบ ทีนี้มาคุยเรื่องทำไมใช้ชื่อ White Cat ก็เป็นชื่อทีมนั่นแหละ แล้วประสบการณ์การเล่นผมมีเยอะไหม อืม ผมรู้จักรถ Mini โฟร์ ครั้งแรกตอนอายุ สิบสาม ตอนนั้นดูเรื่องนักซิ่งสายฟ้ามั้งช่องเก้า อันนี้ผมก็รถรู้จักรถทามิยานะ แล้วผมก็เงียบไปสักพักหนึ่ง แล้วผมกลับมาเล่นใหม่ตอนอายุ ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตอนนี้ ปีหกสี่แล้ว ฉะนั้นประสบการณ์การเล่นผมมีทั้งหมด สิบ กว่าปี นะครับ สมัยที่โครง เอ อาร์ ยังไม่มาเลยฮะ คือโครง เอ อาร์ มาหลังจากผมเล่นรถไปสักปีหนึ่งมั้ง อ่า โครงที่ผมเห็นครั้งแรกก็มี M ที่เป็นมอเตอร์กลางก็จะเป็น เอ็ม เอส ซึ่งเห็นครั้งแรกเลย ซึ่งตอนนั้น เอ็ม เอส ก็ยังออกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็เกือบสิบกว่าปีแล้วแหละ ถามว่าประสบการณ์เล่นรถผมเยอะไหม ก็คือเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ต้องสงสัยกัน อ่า เหลืออีกสามนาที เดี๋ยวผมจะคุยให้จบเลย ทำไมอยากทำช่อง คือมันเป็นอย่างนี้ อ่า รู้สึกว่า มือใหม่เยอะ เยอะจริงๆ สมัยเนี้ย รุ่นมือใหม่เยอะมาก แล้ว บางคนเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปติดตามที่ไหนนะฮะ วิธีทำรถ หรือบางคนเขาดูของต่างประเทศเนี่ย เขาก็จะ ฟังไม่ออก ดูไม่รู้เรื่อง อืม ผมก็เลย แล้วผมก็เลยคิดว่า เออ งั้นถ้าเรามี อ่า ถ้าเรามีการทำสอนทำรถที่เป็นแบบภาษาไทยล่ะ โดยผมก็ เอาตรงๆ คอนเทนต์ส่วนใหญ่ นะ ผมก็ดูจากต่างประเทศเหมือนกัน แล้วก็ อ่า เอามาลองทำตาม พอลองทำตามปุ๊บ ก็ไม่อยากจะดูเก็บไว้คนเดียว ก็จะมาสอนด้วย ส่วนเทคนิคผม ผมมี มีอะไรที่ผมทำเองบ้างไหม ก็มีนะ พวกขึ้นรถ แล้วก็เทคนิคบางอย่างผมก็ ทำเอง ไม่ได้ดูคลิปแต่อย่างใด คิดเองทำเอง ประมาณนี้ นี่คือ สิ่งที่ผมทำต่อไปก็คือเป็นการ เอ้ย สิ่งที่ผมจะทำเนี่ย ก็คือ ต้องต้องการทำคลิปรถ ซึ่งไม่อยากเก็บไว้ดูคนเดียว อยากจะให้คนอื่นด้วย ดูและเข้าใจด้วย ไม่ต้องมานั่งแปลภาษาว่า เอ๊ะ อันนี้มันต้องทำอย่างนี้ อันนี้ต้อง เอ๊ะ อันนี้เขาพูดว่าอะไร อะไรเงี้ย เพราะว่าบางคนก็บรรยายอย่างเดียว ไม่ได้อธิบายว่า เออ จะต้องแบบตัด เสานั่นโน่นนี่ อะไรอย่างงี้ จะทำไปถึงเมื่อไหร่ก็ ทำจนกว่ามันไม่มีอะไรจะให้ทำแล้วอะ รถ mini โฟร์ wheel อะ แล้วผมก็ดูแล้วคงอีกนานเนาะ แล้วคลิปนี้มันก็ มันก็ไม่ได้มีแต่คลิปรถนะ ผมที่ผมตั้งใจไว้เนี่ย ก็ผมอยากทำอะไรผมก็ทำ อ่า คลิปเล่นเกม คลิปสอนกราฟิก ถึงมันไม่ค่อยมีคนดูผมก็ทำ แล้วก็ในอนาคตจะมีอะไร ในอนาคตผมก็กะว่าจะไปทัวร์ร้านรถนะฮะ ทัวร์ร้านรถหรือไม่ก็ทัวร์สถานที่ท่องเที่ยว บวกร้านรถที่มีในเขตนั้นๆนะฮะ แล้วก็มีงานแข่งไหนที่ผมไปร่วมได้ ผมก็จะไปถ้าผมว่างนะครับ อืม ก็กำลังเก็บเงินซื้อกล้องอยู่ กล้องที่แบบว่าไว้ถ่าย Vlog โดยตรงนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวถ้าใคร <coughs> อยากรู้ว่าผมเป็นสมาชิกในทีมนั้นจริงไหม เดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจของ อ่า เพจทีมผมนะไว้ใต้คลิปเลย แล้วก็จะได้เห็นว่าผมมีตัวตนในนั้น แล้วก็มีรูปจริงหรือไม่ มีประสบการณ์การแข่งเยอะ อย่างที่ว่าจริงหรือไม่ แล้วก็บุคคลอ้างอิงผมมีเยอะเลย ถ้าอยากได้อยากไปถามเขาจริงๆ ผมก็แชทส่วนตัวมาถามได้นะฮะ จะได้เก็ตกันว่า เอ๊ะ ผมมีรุ่นใหม่ เด็กใหม่อยากทำรถเปล่าวะ อยู่ดีมาสอนนั่นสอนนี่นะ อืม จะได้รู้กัน จริงๆผมก็ อ่า ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มาแถลง เพราะว่ามันมีเรื่อง อ่า มันมีเรื่องอะไรดราม่าอะไรเยอะแยะนะ แต่ว่าผมแค่อยากพูด จะได้เก็ต เพราะว่าเอาตรงๆก็ มีคนถามหลายคนแล้วแหละ แล้วผมก็อยากจะทำคลิปแนะนำตัวมานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ทำ พอดี จังหวะเมื่อวานพอดีก็เลยอ่ะทำซะหน่อยเขาจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ผมมือ ผมเด็กใหม่เพราะว่าอะไรอย่างเงี้ย อืม ส่วนสุดท้ายนี้ก่อนจบก็คือผมจะบอกว่า อ่า คุณจะดูหรือไม่ดูคลิปผม คลิปรถผมนะ เห็นแล้วมันไม่ค่อยน่าดูอะไรเนี่ย อันนี้แล้วแต่คุณนะ ใช้วิจารณญาณในเอา ชอบก็ทำตาม ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้ว่า เพราะว่า อ่า ส่วนใหญ่ผมทำ ผมทำเพราะว่า ผมอยากทำอยู่แล้ว แต่ไม่อยากจะเก็บไว้ดูคนเดียว เผื่ออนาคตมีมือใหม่ อยากค้นหาใน YouTube อยากหาวิธีทำใน YouTube แต่อยากฟังออก อยากไปหาอะไรที่มันฟังออก เพราะไม่อยากมานั่งแปลนั่งเดา เนี่ย คลิปผมก็เป็นหนึ่งในนั้น เป็นตัวเลือกของพวกคุณ ไม่ได้บังคับให้ดูนะครับ โอเค เกินมาสองนาที เอาเป็นว่า ทุกคนเข้าใจผมแล้วเนาะ งั้นก็ขอจบการพูดเพียงเท่านี้และการแนะนำตัวเพียงเท่านี้ อนาคตจะมีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมโปรดติดตามได้เลยนะฮะ ชอบก็กดถูกใจ กดติดตามได้ อยากสนับสนุนผมให้ผมมีอะไรไว้ทำหรือค่าน้ำค่าไฟก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ